วีดีทัศน์การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน ครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2566 โดยนางสาวสุจิตราเขยกลาง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการโนนสูง กิจกรรมวงกลม การเตรียมความพร้อมก่อนเรียน
เด
อ้าว ตอน็เช้านะคะเด็กๆทุกคนเรามาสวัสดีกันก่อน
กๆ ทุกคนพนมมือพนมมือ
พนมมือโอ๊ตพนมมือครับ
วอมพนมมือครับ
ไผ่พนมมือครับ
พนมมือก่อนพนมมือก่อน พนมมือนี่กล่าวทักทายกันเอาทุกคนกล่าวคำว่า
โอ๊ตพนมมือ
ส
โอ๊ตสวัสดีครีับ
วัสด ค่ะ เด็กๆทำการทักทายกันแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงสวัสดีเนาะตอนเช้านะคะเด็กๆเจอกัน เด็กๆเตรียมตัว สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลันลาลันลาลันลาโอลันลาลันลาลันลา สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลันลาลันลาลันลาโอลันลาลันลาลันลา ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียกชื่อสมาชิกนะคะว่าวันนี้มีใครมาเรียนกันบ้างเนาะ เด็กๆเตรียมตัว
โปรด
โบชูมือถ้าครูจะเอ่ยชื่อใคร โปรดชูไว้ ถ้าครูจะเอ่ยชื่อเรา ระวังตัวให้ดี เก็บมือที่เรา
แล้ว
ฟังคุณครูเรียกชื่อต่อไป
ใครนะใครนะอยากจะเรียกชื่อเป็นคนแรกยกมือขึ้นอ๋อ
โอ้
จิ๊กซอ
จิ๊กซอ
อ้าว
ซอ
ใครเรียกชื่อเป็นคนแรก โอเคจิ๊กซอ อ่ะ
อ้าว
จิ๊กซอมา
จิ๊กซอ มาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
หรือเปล่า
จิ๊กซอมาไหมครับ มาครับ สวัสดีครับ ต่อไป ปิงปองมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
ปิงปองมา
ปิงปองมาไหมคะ
ปองมา
ปองยกมือขึ้น มาค่ะ
สวัสดี
ค่ะ ต่อไปภูไผ่มาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
ไผ่มาไหมครับ
ไผ่มาไหมครับไผ่ยกมือยกมือ
ไผ่ยกมือ
มาค่ะ สวัส
ดีค่ะ
ภูไผ่
ครับ
ไผ่สวัสดีครับ ภูไผ่สวัสดีครับ ต่อไป โอมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
โอ๊กมาไหมครับ
โอมาไหมครับ ยกมือ
โอ๊กมา
โอ๊กยกมือขึ้น โอ๊กยกมือมาครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ต่อไป ใบบัวมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
ใบบัวมาไหม
ใบบัวมาไหมคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปต่อไป ต้นข้าวมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว ข้าวมาไหม ยกมือขึ้นด้วยลูก
มา
มาค่ะ
ต้นข้าวสวัสดีค่ะ
ก้มหัวลงก้มหัวลง สวัสดีค่ะ ต่อไปวงนั่งดีๆ ต่อไป บอมมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
บอมมาไหมครับ มา
มาค่ะบอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต่อไป เทมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไวเทมาไหมคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไป ใบเตยมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
เตยมาไหมคะ
ใบเตยมาไหมยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ใบเตยยกมือ มาค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไป เกตมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
เกตมาไหมครับ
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 เกตยกมือ
เกตยกมือขึ้น
เกตยกมือขึ้น เกตมาครับ
ค่ะยกมือสูง
ยกมือสูงมาครับ เกตสวัสดี เกตพนมมือขึ้นสวัสดีครับ ต่อไป เทพมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว เทพมาไหม
ถือมา
เทพยกมือ
สูงสูงสูง
สูงสูงมาครับ สวัสดีครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมานับสมาชิกกันนะคะ ว่าวันนี้เรามีสมาชิกใครมากันบ้าง เอาเด็กๆเตรียมอะไรเตรียมอะไร
นิ้ว
ชี้ เตรียมนิ้วชี้มา ปิ๊ง เดี๋ยวเราจะเตรียมนับสมาชิกนะคะ
เตรียมตัว
นับ เพื่อนคนที่หนึ่งจิ๊กซอว์เพื่อนคนที่สองปิงปองเพื่อนคนที่สามภูไผ่ เพื่อนคนที่สี่ โอ๊คเพื่อนคนที่ห้า ใบบัว เพื่อนคนที่หกต้นข้าวเพื่อนคนที่เจ็ดบอมเพื่อนคนที่แปด แพร เพื่อนคนที่เก้าใบเตยเพื่อนคนที่10เกรซเพื่อนคนที่11เทพ แสดงว่าวันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด11 คนเย้
อ่ะจิ๊กซอว์ นับเพื่อนผู้ชายให้คุณครูหน่อยว่ามีเพื่อนผู้ชายทั้งหมดกี่คนอ่ะผู้ชายคนที่หนึ่งจิ๊กซอว์ใช่ไหม คนที่สองใครคะ ใครคะ
สอง
ภูไผ่คนที่สาม
ใครโอ้ สี่
บอมห้า เกต
หก
อะไรนะพี่อะไรพี่เค มีผู้ชายทั้งหมด6 คน เอาต่อไปนะผู้หญิงใครจะนับได้นะ
เลยนับได้
เลยนับได้ไหมแพ้นับได้ไหม
แพ้
แพ้ลองแพ้ก่อนนะแพ้ ผู้หญิงคนที่หนึ่งนับตัวเองก่อนเลย
ใครคะ
แพ้ ผู้หญิงคนที่สอง ใบเตย
แพ้ชีดาชีดาไปถึงไหนแล้ว
ผู้หญิงคนที่สาม
ปิง
ปิงปอง ผู้หญิงคนที่สี่
ใบ
บัว ผู้หญิงคนที่ห้า ต้นข้าว เรามีผู้หญิงทั้งหมด5 คน
เย้ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ฝึกสมาธิกันก่อนเนาะทุกคนเตรียมตัวนั่ง
ตัว
นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิให้เรียบร้อย
ช่วยกันทำท่าประกอบด้วยนะ
เดี๋ยวเราทำท่าประกอบไปพร้อมๆกัน1 2 3ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็นเก่งมากดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา บัวทำท่าตามด้วย
อีกหนึ่งรอบ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน เก่งๆ
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา
บัวทำของบัวเลยค่ะบัว นั่ง
ขัดสมาธิให้ดี สองมือวางทับกันทันที
หลับตานั่งตัวตรงสิ ตั้งสติให้ดีภาวนา
พุทโธ ทุกคนหลับตาลงหลับตา เดี๋ยวเราจะนับในใจนะ เตรียมตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ออกจากสมาธิ พิง เย้
กิจกรรมการเรียนการสอน
ใบบัวสวัสดีค่ะใบบัววันนี้รู้ไหมว่าเราจะมาทำอะไรกันรู้ไหมคะ อ้าวรู้เหรอ รู้ไหมคะนี่ มีคุณครูมีอันนี้มาให้ใบบัวเขาเรียกว่าอะไรรู้จักไหมลูกรู้จักไหมลูก ใบบัวรู้จักต้นไม้ไหม คะ ก้อนไม้รูปทรงสี่เหลี่ยมรูปบาศก์ใช่ไหมลูก นี่มันเป็นแบบนี้นะเห็นไหมเอาใบบัวหยิบดูซิ หยิบดูก่อนหยิบดูก่อนนี่มันเป็นแบบนี้นะมันมีสี่เหลี่ยม มันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ มันเท่ากันหมดเลย เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นนี่ ใบบัว ใบบัวจ๋า บัวขา ใบบัว ใบบัวคนเก่ง วันนี้เรามีก้อนไม้กี่ก้อนเอามานับกัน ก้อนไม้ก้อนที่หนึ่งหยิบไป ก้อนไม้ก้อนที่สองวางไว้ เอาก้อนที่สองมาวางตรงนี้เอาก้อนไม้ก้อนที่สามวางไว้ ก้อนไม้ก้อนที่สี่วางไว้เรามีกี่ก้อนมานับกันสินี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เรามีก้อนไม้ทั้งหมดสี่ก้อน เดี๋ยวเราจะเอาก้อนไม้มาต่อกันนะคะใบบัวโอเคไหมบัวโอเคไหมลูกอันนี้ของบัวอันนี้ของครูกาย นี่ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนไม้มาต่อกันแบบนี้นะคะวางลงไปแบบนี้นะเข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวของบัวอันนี้ของบัว รับไปต่อกันแบบนี้ไหนดูซิทำได้ไหมทำได้แล้วเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ เย้เก่งมากเมื่อกี้เราได้2ก้อนแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะต่อเพิ่มนะเอาใบบัวต่อเพิ่มเหมือนเดิมเอาใบบัวรับไป ใบบัวรับไปเอาวางหนึ่งก้อนอีกหนึ่งก้อนอีกหนึ่งก้อนวางต่อกัน เอาวางต่อกันวางต่อกันค่ะใบบัววางต่อกันเอาก้อนนี้มาวางต่อตรงนี้ วางต่อกันตรงนี้ วางต่อกันตรงนี้วางต่อกันตรงนี้ค่ะ นี่เอามาวางต่อกันตรงนี้นะคะใบบัว ค่ะแล้วก็มาวางต่อกันตรงนี้ชื่อ ต่อไปอีกหนึ่งก้อนเอาออกมาวางต่อกันใบบัวมาเลยวางต่อกันเลยเก่งมาก อีกหนึ่งก้อนวางต่อกัน ชึบ เราจะมาทำแบบนี้นะลูกใบบัว นี่วางใบบัวคะต่อไปเดี๋ยวให้ใบบัวทำเองนะต่อสี่ก้อนนะลูกนะโอเคไหมคะ ใบบัวคะ ใบบัวหันมามาขอมือหน่อยใบบัวตีมือกันหน่อยเร็วเอามาอีกมือนึง โอเค ต่อไปให้ใบบัวทำเองนะคะต่อเหมือนเมื่อกี้นะคะรับไปหนึ่งก้อนวาง อีกหนึ่งก้อนค่ะวางต่อกัน โอเคอีกหนึ่งก้อนห้ามล้มนะวางต่อกันนะลูกนะ โอเค อีกหนึ่งก้อนวางต่อกัน เก่งมากตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือตบมือตบมือเย้ ต่อก้อนไม้สี่ก้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราต่อเยอะๆกว่านี้โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเค โอเคค่ะโอเคหน่อยเร็ว โอเคไหมคะ ครั้งหน้าเราต่อให้มันเยอะๆกว่านี้นะ โอเคนะคะ โอเค ไหนใบบัวอยากทำงานอะไร อยากร้อยลูกปัดใช่ไหมเดี๋ยวครูจะให้ใบบัวร้อยลูกปัดเป็นรางวัลนะ ที่ทำงานสำเร็จโอเคไหมคะ เอออ้าวคราวนี้อยากร้อยลูกปัดได้เลยอ่ะคุณครูให้ใบบัวร้อยลูกปัดเป็นรางวัลนะ ที่ใบบัวทำงานสำเร็จนะคะ โอเคไหมคะ ร้อยเลยอ่ะ เออโอ้ยโอเคใบบัวได้เล่นของเล่นเป็นรางวัลนะคะ วันนี้โอ้เอามือร้อยสิลูกเยี่ยมมากเลย
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการสำหรับการรับชมวีดิทัศน์ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ